เพราะอะไรล่ะ
没有抓的就对了嘛。
นะ
但是呢，就对了一半，
มันยังเหลือไอ้ตัวคอยยึดคอยเกาะนี่แหละเมื่อไหร่มันจะไม่มีถ้ามันไม่มีตัวคอยยึดคอยเกาะเนี่ย
因为还有那个什么时候才没有那个抓取的？
เขาเรียกว่ามันไม่มีทั้งหลักเกาะมันไม่มีทั้งตัวคอยยึดคอยเกาะนี่ก็นิพพานเลยตรงๆเลย
既没有抓取的，也没有
สวยเลยมึง
可以抓取的，可以抓取的，那就是很快乐。
สวยเลย เออไม่ใช่ไม่มีหลักเกาะก็หาหลักเกาะเออสวยทั้งขึ้นสวยทั้งล่อง
不是说没有抓取的，去抓的去找抓取的，这样子的话，
ไอตัวหาเนี่ยตัวยึดติดเนี่ยมันก็ซวยอยู่แล้วพอมีหลักให้ยึดมีหลักให้เกาะทีนี้ก็โอ้โห
找的这个是倒霉的，它就是倒霉的；有可以抓取的，那就是很倒霉，
เรียกว่าชั่วกันชั่วกลับเลย
很慢，
วนอยู่นั่น
就循环轮转起来，
วนอยู่นั่น จับคู่วนอยู่นั่นนะ
就双双的
มันไม่มีหลักยึดมันไม่ไม่มีหลักเกาะแล้วมันถูกแล้วแต่มันถูกแค่ครึ่งเดียวไง
抓，没有什么可以抓的，就对啦，那就对了一半。
เมื่อเหลือมันเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็คือไอ้ตัวคอยยึดตัวคอยเกาะตรงนี้เมื่อไหร่มันจะไม่มีถ้ามันไม่มีมันก็นิพพานตรงๆเลยลูกนะ
剩下那个抓着的那个什么时候才没有？如果没有那个想要去寻抓取的，那么就是直接涅槃。
เออเพราะอะไร
为什么？
ไอ้ตัวที่มันคอยหาเนี่ย
因为可以的去寻的，
หลักยึดหาหลักเกาะเนี่ยมันเป็นสมุทัยมันเป็นตัวทุกข์ซะเอง
去找那个来抱的、来抓的，它就是苦因，它就是痛苦的根本。去寻的这个本
ในตัวหา มันเป็นตัวทุกข์ซะเองในตัวยึด
它就是痛苦。你去执的那个本质身，它就是痛苦。
นะในตัวหายึดเนี่ยมันเป็นทุกข์ซะเองในตัวหายึด
去找所依止的、所抓取的这个找的本质身，就是痛苦。
ไอ้ตัวหายึดหลักเนี่ยมันเป็นทุกข์ซะเองในตัวหายึดหลัก แล้วถ้ามันได้หลักเกาะอะไรขึ้นมาก็ตามทีนะมันจะกลายเป็นทุกข์ทั้งคู่
那如果你抓不到任何，
หลักก็ทุกข์ในหลักไอ้ตัวยึดหลักก็ทุกข์ในตัวยึดหลักนี่แหละ
或者是抓到了什么，反正都会痛苦吧。
เรียกว่าซวยทั้งขึ้นซวยทั้งล่อง อันที่มันไม่มีหลักเกาะไม่มีหลักยึดเนี่ยมันถูกแล้วมันไม่ใช่ไม่ถูกแต่มันถูกครึ่งเดียว
去抓的是痛苦，被抓的也是痛苦，没什么可抓的，
มันเหลืออย่างเดียวมัน
是不对，就对了一半。如果那个
เมื่อไหร่ตัวหา
抓之后呢，没有那个寻了，没有那个找了。
หลักเกาะหาหลักยึดเนี่ยมันจะไม่มี ถ้าตัวนี้มันไม่มีเนี่ยนะ
如果没有这个寻，没有这个找，
มันไม่มีตัวหายึดหาเกาะมันไม่มีแต่ตัวนี้มันไม่มีมันก็จบละ
那就结束，
นะ ไม่เป็นสังสารวัฏโลกนิพพานตรงๆเลย
就不为轮回了，就直接的涅槃了。
เรียกว่ามันไม่ไม่ไม่มีทั้งหนทางไม่มีทั้งผู้เดินทาง
既没有路，也没有行者，
นิพพานตรงๆเลย
直接涅槃。
เข้าใจไหมล่ะ มันไม่มีทางเดินแล้วมันก็ถูกแล้วแต่มันถูกครึ่งเดียวไง
没路可走就对了呀，那是对了一半。
มันถูกครึ่งเดียว แล้วเมื่อไหร่มันจะไม่มีผู้เดินทางล่ะ
什么时候才没有行者？
ไอ้ตัวผู้เดินทางเมื่อไหร่มันจะไม่มี
什么时候没有行者？
เออถ้ามันไม่มีทั้งตัวผู้เดินทางมันไม่มีทั้งหนทางมันก็นิพพานล้วนๆเลยทีนี้
如果没有行者，也没有路，那么就是纯粹的涅槃。
ฟังดีๆนะ
好好的
เอาไปแก้สมุทัยสังสารวัฏ
拿纸去
พวกสมุทัยจัด
化解
ฟังดีๆ
一些轮回很浓郁的行为。
เออฟังดีๆ ฟังดีๆแล้วจะตรัสรู้เลยว่า
好好的听听就会了悟到，便是会知道，
แม้แต่สิ่งที่ฟังก็ยึดไม่ได้แม้แต่สิ่งที่ฟังเอง
哪怕所听的也无法有实。
ดีก็ยึดไม่ได้มันก็ทั้งดีเองลูก จะได้นอกเหนือสุขนอกเหนือทุกข์ไปทุกคน
这样才能获得超越幸福、超越痛苦。
นอกเหนือสุขนอกเหนือทุกข์กันไปทุกคนลูกนอกเหนือ
每个人才能够尽情的超越执着，超越
ยึดนอกเหนือมายึดกันไปทุกรูปทุกนามอย่างนี้
超越具象抽象，
นอกเหนือทั้งยึดนอกเหนือทั้งมายึดไปด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่าง
超越执着，超越所有的物一起。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด
那些跟执不执着无关的就好好的，
ดีๆ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด
那些跟执不执着无关的就好好的。
ดีๆ ดังนั้นเวลาลูกอุปโลกทำงานอุปโลกใช้งานมันก็จะได้อุปโลกแล้วแล้วไป
所以当胎儿就是工作起来工作的时候，你才能做完了就完了。
มันแค่อุปโลกแค่สมมติ
这只是虚构比喻，
สมมติได้อุปโลกได้ไม่ใช่อุปโลกไม่ได้สมมติไม่ได้สมมติแล้วแล้วไป
你可以虚构啊，你可以比喻啊，不是说这里都不能虚构，不能比喻，就
ในสมมติเองอุปโลกก็แล้วแล้วไปในตัวอุปโลกเอง
虚构完了就完了嘛。虚构起来本质上就是
อย่างนี้ทุกวันทุกเวลาทุกนาทีทุกวินาที
完了就完了，就是虚构的本质上。每一天每一分每一秒，
ทุกสัญญาทุกความนึกคิดปรุงแต่ง
每一个你的念头、情绪、想法，
ทุก การรู้ทุกการเห็นอุปโลกได้หมดเลยอุปโลกแล้วแล้วไปในตัวอุปโลกเอง
你对你的所知所见都可虚构。虚构完了就完了，虚构的本质上，比喻也是过了就过了，这个比喻的本质上，
สมมติก็แล้วแล้วไปในตัวสมมติเอง สมมติได้หมดอืม แต่ถ้าสมมติยึดสมมติอุปโลกยึดอุปโลกอันนี้ก็ทุกข์ทั้งคู่
你都能够虚构，但是比喻就是虚构，抓持也虚构，那么就是很痛苦。
ตัวอุปโลกเองก็
虚构的本质上就是痛苦，
ทุกข์ สิ่งถูกอุปโลกก็ทุกข์ในสิ่งอุปโลก
那些被虚构的也是
ทุกข์ทั้งคู่นะ
两者结合。
ดีๆนั้นเนื้อหาตรัสรู้สรุปดีๆหน่อย
所以关于就是的这个思想就好好总结，就是无关
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันด้วยทุกสิ่งทุกอย่างรูปสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดไปด้วยกันด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง
获得和不一起也无关也无关，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละหรือไม่ละสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับปล่อยหรือไม่ปล่อยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับวางหรือไม่วางไปด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่าง
跟放好不放无关于执也无关于舍不舍得，这些跟所有
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาหรือไม่เอาไปด้วยกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างสรุปล้างโมหะไปด้วย
那些跟放和不要无关于获得总结清晰
สรุปล้างสมุทัยไปด้วยเรียกว่าสรุปล้างตัวสรุปเอง
要获得总结这个
ถ้าสรุปไม่ล้างตัวสรุปเองมันก็เป็นสมุทัยเป็น
的知识也是总结清。如果你总结没有清晰总结的话，那么总结到的知识也是痛苦的本质。
ทุกข์ในตัวสรุปนั่นแหละนะ ถ้าสรุปไม่ล้างสรุปเอง
如果总结没有清晰总结，
มันก็เป็นสมุทัยในตัวสรุปนั่นแหละ
那么它就是一个总结。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาลูกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละไปด้วยกันเลยทุกสิ่งอย่างโปรดสัตว์ได้ตลอดกาลเลย
那些跟要和不要无关的跟放和不放无关的所有的能够永无止境的在度化轮
เออจบช่วยสังสารวัฏได้ตลอดเวลาตลอดกาลเลย
能够无止境的帮助轮回世间结束。
ถ้ามันยังไปหลงเลือกเอาติดเลือกเอาหลุดอยู่มันก็โปรดสัตว์ไม่ได้มันเป็นห่วงมันมีมีภาระ
如果还你去选择一致或者放的话，那么你无法度化众生，你有挂碍，你还有
เลยยังมีห่วงมีภาระ
你还有担心的，
ในการละไม่ละอยู่มันมีห่วงมีภาระในการปล่อยไม่ปล่อย
与放和不放啊，还担心还有这个放和不放，有放和不放的这个负担，
มันมีห่วงมีภาระ ในการหลงยึดไม่ยึดอยู่
有这个必须去执或者不执的负担，
มันไม่นอกเหนือเงื่อนไขทางทิฏฐิอย่างนี้นะ
你没有超越就是世界上的一些条件的，
ล้างดีๆลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละดีๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลุดไม่หลุดดีๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดดี
那些跟放和不放无关的就好好的，关于脱不脱离的就好好的，那些跟执不执着无关的就好好的，
ๆแล้วมันจะกลายเป็นว่างล้างได้ตลอดเวลา
这样的话它就会一直的形成，
ไร้ร่องรอยล้างได้ตลอดกาลตลอดเวลา
你能够一直的有意识的无一的
โปรดกันตลอดเวลา
度化。
ยังมีห่วงในการคอยติดคอยหลุดอยู่มันก็โปรดสัตว์ไม่ได้มันเป็นสรรพสัตว์เอง
你对执的话呢，还有挂碍，还有担心，那么把
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับติดไม่ติดสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลุดไม่หลุดลูกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นเนี่ย
所以那些无关于执不执、解不解脱的，
หมดภาระทันที
干净的结束负担。
คอยพ้นไม่พ้นเป็นภาระอยู่ซิ
有意的去解不解脱，那都还是负担性的；
คอยยึดคอยไม่ยึดก็เป็นภาระอยู่ซิ
刻意的去执着，刻意的不执着，那都是负担。
แต่นั้นทุกอย่างก็ไม่กับไม่ไปด้วยกันด้วยดีๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันทุกอย่าง
所以所有都混合一起，不和不吧，那些无关于不和不的所有，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นไปด้วยกันทุกอย่างโลก
那些跟解不解脱无关的，跟所有混同一起的。
สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในพ้นไม่พ้นไปด้วยกันทุกอย่าง
那些不是什么在解不解脱的，混同一起的所有。
ดีๆ สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวไปด้วยกันทุกอย่างดีๆ
那些不是什么在关和不关的，就混同一起。
เอ่อ หาตัดสรุปสรุปดีๆ
好好的以解脱的内容去总结。
ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยหรอกดีๆ
无关就不是什么在不关的，如果不的话就是无关于不是什么在不和不的，就所有混同一起。
ถ้าไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลยลูกทุกอย่างดีๆ ถ้าไม่ยึดก็ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดดี
如果不执着的话，那就好好的无关于执不执，
ๆมันจะได้หมดทิฏฐิ
这样的话才能完结那些执着上。
ยึดก็ยังทิฏฐิอยู่
执着是知见，
อุปทานทิฏฐิ
欲望之见；
ไม่ยึดก็ยังทิฏฐิอยู่อุปทานทิฏฐิเหมือนเดิม
不执着也是欲望之见。
ล้างทิฏฐิดีๆ
好好清洗知见。
นิพพานเนี่ยไม่มียึดไม่ยึดนะอืม
涅槃就没有什么执不执着，
ฉะนั้นไอ้ที่ยึดไม่ยึดเนี่ยมันเป็นทิฏฐิอุปโลกขึ้นมาไงโลกนิพพานเนี่ยไม่มีเลยทั้งยึดไม่ยึด
所以执不执着的话，它是知见虚构起来的。涅槃的话，根本就没有什么执不执着，
นิพพานเนี่ยไม่มีเลยทั้งติดไม่ติดทั้งหลุดไม่หลุดไม่มี
脱不脱离解不解脱的
นิพพานเนี่ยไม่มีเลยพ้นไม่พ้นไม่มี
涅槃，它就没有这些层面上的东西。
ไอ้พ้นไม่พ้นเนี่ยยังอยู่ในภาวะทิฏฐิอุปโลกอยู่ทิฏฐิปฏิบัติอยู่นะ
解脱不解脱，它还是知见虚构起来的层面上的，还是欲望
ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิอยู่ตัณหาปรุงแต่งตัวปฏิบัติอยู่รูปพ้นไม่พ้นหลุดไม่หลุดละไม่ละเนี่ย
装扮把这些修持起来，解不解脱呀，脱不脱离啊，放和不放吗？
ตัณหายังปรุงแต่งทิฏฐิปฏิบัติอยู่นะตัณหาปรุงแต่งตัวรู้ปฏิบัติอยู่
是欲望还在装扮虚构着执的这种修持，
ตัณหายังเสี่ยมอยู่นะ
欲望还
นิพพานเนี่ยไม่มีนะทั้งละไม่ละนิพพานเนี่ยไม่มีนะหลุดไม่หลุดพ้นไม่พ้นไม่มี
涅槃根本就没有什么放和不放，没有解不解脱脱不脱，
นิพพานเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเองนะ
涅槃根本就没有嘛，也没有不没有。
ซึมซาบไปเลยล้างไปเลยดินน้ำลมไฟ
只顾着去清洗吧，
อากาศธาตุ สรรพสัตว์ไม่ใช่สรรพสัตว์เสมอกันไปเลยลูก
众生非众生，就是同等的孩子。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เสถียรกันไปเลยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละไปด้วยกันเลยเสถียรกันไปเลย
那些跟不和无关的，就是是的平等的；那些跟化和不化无关的，就是共同的行为。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดเสถียรกันไปเลยลูกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นนะ
那些跟执不执着无关的，跟所有就是平等的共同。
เดี๋ยวมันจะกลายเป็น
这样的话，心会自发的形成空性行为，
สิ่งที่เรียกว่าว่างล้างดับล้างไร้ร่องรอยล้าง
熄灭清醒，不痕迹清醒，
หรือเรียกว่านิพพานล้างสังสารวัฏนั่นเอง
那叫做涅槃清醒世界。
ดีๆนะ อย่ามัวแต่เยินเย่ออะไรอยู่
不要只顾着拖延于什么，
อย่ามัวแต่ อุปโลกมาครอบงำตัวอุปโลกเองอย่ามัวแต่สมมติมาครอบงำตัวสมมติเองอย่ามัวแต่อุปโลกมาครอบงำตัวอุปโลกเอง
不要只顾着虚构来笼罩了虚构的不要只顾着比喻起来去笼罩了比喻的之身。
อย่ามัวแต่ปรุงแต่งขึ้นมาครอบงำตัวปรุงแต่งเอง
不要只顾着装扮起来笼罩了装扮的本质是覆盖比喻那个装扮的本质。
อย่ามัวแต่อุปโลกขึ้นมาครอบงำตัวผู้อุปโลกเอง
不要只顾着虚构起来去覆盖那个虚构的人，
อย่ามัวแต่ปรุงแต่งขึ้นมาครอบงำตัวผู้ปรุงแต่งเอง
不要只顾着装扮起来去覆盖那个装扮的人本身，这样同步重新清起来。
สรุปล้างไปด้วยลูก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันด้วยดีๆมันจะได้
那些跟不和不无关的，就是这样的，
ตัดช่วยไปด้วย
这样才能同时的帮助无关，
นะ ดับล้างไปด้วยตัดช่วยไปด้วย
同时的帮助的熄灭清醒，
จะได้สลายความ
这样才能去还心中清醒不灭清醒而不是。
หลงยึดหลงไม่ยึดไปด้วยดีๆ เดี๋ยวนี้วิชาหอยมันเยอะไง หาหลักเกาะหาหลักจับ
现在就是想要找抓住的意志的这种太多了，
วิชาหอยมันเยอะ
就像那个就是水一样，
อืม หาหลักเกาะหาหลักจับ
然后去找那个木棒嘛，去吸取的时候抓住的这种太多，这样的
ซวยทั้งหลักซวยทั้งตัวเกาะหลัก
特征太多。这种的话，自己是倒霉，抓住的也是倒霉，
ซวยทั้งหลัก ซวยทั้งตัวจับหลักเออ
不管是抓住是被抓住都倒霉，
ทุกบริการทั้งคู่เลย
共同的情况。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวยึดไม่ยึดตรัสรู้หน่อยสิ
那些跟执不执着无关的，就帮助的抓住者，干嘛不抓住呢？
ทำไมไม่ตรัสรู้ เออมันไม่ใช่ทั้งผู้ยึดแล้วมันก็ไม่ใช่ทั้งสิ่งถูกยึด
既不是抓住的，也不是被抓住的，抓住是吧？
ตรัสรู้หน่อยสิ เออมันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดมันไม่ใช่อะไรในยึดในไม่ยึดอะไร
跟执不执着无关的，它不是什么在执，不是什么在不执，好好的了这些行为辨识。
ตรัสรู้ดีๆ หมู่บ้านสมุไรเหรอ ถ้าว่าไม่ยึดอะไรมันก็ยังยึดอยู่
如果说是。